ก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ชนะไปด้วยกัน สิงห์ คอร์ปอเรชั่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เปิดรายการก็แจมกับ twenty-five Hours กันอย่างเมามันไปแล้ว วันนี้เราก็บุกมาถึงห้องซ้อม เดี๋ยวเราไปคุยกับพวกเขากัน ว่าเตรียมการใหญ่อย่างนี้จะมีดีอะไร
นั่งอยู่ท่ามกลางหนุ่มๆอีกแล้วนะคะ อยู่กับอีกหนึ่งวงที่มิตรชื่นชอบมากๆนะคะนั่นคือวง twenty-five Hours
สวัสดีครับ
ให้ทุกคนแนะนำตัวเองดีกว่าว่าใครชื่ออะไรเล่นอะไรบ้าง
ครับโฟครับอะคูสติกกีตาร์ครับ
ครับบางห้ามือเบสครับ
ครับผมจ๊อบกลองครับผม
ครับผมแหลมครับร้องนำครับ
ค่ะ
ผมปูกีตาร์ไฟฟ้าครับ
เอาครั้งนี้ทำคอนเสิร์ตมาเพื่อการอะไร
คือครั้งนี้มันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกครับ
เอาครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกครับ คือที่เห็นเราเล่นคอนเสิร์ตต่างๆที่ผ่านมาเราเราก็เป็นส่วนประกอบฮะ
อ๋อ
คืองาน festival ต่างๆนู่นนี่เราก็จะเป็นหนึ่งในวงดนตรีหลาย ๆ วง
อืม
แต่ว่าเรารู้สึกว่าการเดินทาง ห้า ปีเกือบจะ หก ปีแล้ว แล้วก็จำนวนเพลงที่น่าจะพอที่จะทำให้ทุกคนอิ่มเอิบได้ในในคอนเสิร์ตใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็สองอัลบั้มแล้วก็ทุกคนหลาย
สองอัลบั้ม แล้วนะ
ๆ คนแฟนเพลงรวมถึงเอ่อคนที่เป็นผู้ใหญ่ในวงการอะไรเงี้ยก็ก็แบบเออเมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่สักทีวะอะไรเงี้ยครับแล้วค่ายเองก็พร้อม เรารู้สึกว่าก็ทำเลยเถอะ
ทำเลยที่มาที่ไปของวงเลยตั้งแต่แรกมารวมกันได้ยังไง
จริง ๆ ผมกับพี่บังเคยมีวงครับ เคยมีวงแล้ว แล้วตอนนั้นไม่ไม่รู้จักแหลม แต่ว่าน้าพี่บังเนี่ยเขาเป็นโปรดิวเซอร์อ่าน้าตุ่นพลเทพสุวรรณบุญซึ่งผมทำงานกับน้าตุ่นอยู่ทำเป็น arranger อะไรเงี้ยก็เหมือนทำงานด้วยกันสักพักน้าตุ่นก็เหมือนโยนคนคนหนึ่งมาให้ทำเป็นศิลปินเดี่ยวชื่อว่าแหลมอะไรเงี้ย
ชื่อแหลม
โยนคนคนหนึ่ง
ใช่ก็เหมือนกับว่า
เราเป็นอะไร
เรากำลังมีโปรเจกต์ชื่อแหลม
อ๋อ
คนนี้เสียงดีมากเลย มันมันเลยเหมือนกับว่าเป็นเป็นลุงหนวดหาคู่อะ
ลุงหนวดหาคู่
ใช่เพราะว่าคือน้าเขามีหนวดจริงนะแล้วก็ก็คือเขาก็บอกเอ้ยก็ยังไม่มีนักร้องไม่ใช่เหรอพวกผมกับพี่บังอะไรเงี้ยก็งั้นลองเอาแหลมมาเจอกันไหมอะไรเงี้ยนั่นก็คือจุดเริ่มต้นได้เจอกัน
ซึ่งใน part ของผมก็ที่อยู่ จี เอ็ม เอ็ม มาสิบกว่าปีอะ
ก็ไม่ได้ออกสักที
screen test นู่นนี่แล้วก็พยายามจะแบบทำอัลบั้ม
ชื่อชื่อนี่ชื่อเล่นจริงๆป่ะ
ชื่อเล่น
หรือว่าเขามาเรียกว่า
ไม่ไม่ได้ใช่ชื่อเล่นจริงๆ
อ๋อเขามาเรียก
คือตอนที่เข้าไปอยู่ที่ที่แกรมมี่
อืม
อ่าก็เจอพี่เป็ดมนชีพ
อืม
ตอนนั้นเป็นศิลปินฝึกหัดฮะที่อ่ะมันจะมีเรียกว่าอาร์ติสนะฮะ
อืม
ก็จะเป็นอ่าสำหรับพัฒนาศิลปิน
อ่า
นะครับ ก็เจอพี่เป็ดเขาก็เขาก็เรียกผมแหลม
และเรียกแหลมมาเลย
เออผมไม่มีผมเขาถามชื่อว่าชื่ออะไรอะไรเงี้ยผมว่าไม่มีครับพี่
ไม่ชื่อ
ไม่มีชื่อเล่นอะไรเงี้ยเขาบอก ชื่อแหลมแล้วกัน
ชื่อแหลมแล้วกัน
แล้วก็เลยเถิดเรียกแบบ
อ่า
ทุกคนในตึกอะไรเงี้ยครับ
อ่าเหรอเป็นแหลมไปหมดเลยไอ้อีกสองคนมันมาได้ไงอีกสองคน
ก็ คือพอวงนี้มารวมกันนะฮะผมก็อกหักจากแกรมมี่มาก็มาเจออ่าโฟเจอพี่บัง
อ่า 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 อ่า
นะครับก็เริ่มตั้งวงกันก็
เออ
โอเคเราเป็นวงดนตรีอิสระเว้ย
เออ
ทำเพลงกันอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ครับแล้วก็เริ่มตั้งต้นทำเพลงแล้วก็ปู่ตอนนั้นก็เหมือนกับว่าเริ่มมาเริ่มเข้ามาจอยในวงอะไรเงี้ย
อืม
เราเรามีเพลงอยู่เพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าวันดีๆก็ส่งให้ปู่เขียนเนื้อ
เออ อ่า
ปู่ก็เขียนมาโอ้ดีมากอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็ทำไปทำมาก็ไม่เอามันไปอยู่วงเลยวะ
อ่า
เล่นเล่นกีตาร์ได้ด้วย
เออ
ใช่แล้วก็เล่นกีตาร์ได้ด้วยก็
ครับผม
อ่า
น่าจะสมบูรณ์อะไรเงี้ยครับ
อ่า
ใช่แล้วก็พอรวมวงกันได้สักพักหนึ่งตอนแรกมือกลองเป็นอีกคนหนึ่งฮะไม่ใช่จ๊อบ
หันมา อ๋อ
อ๋อ
จนออก <laughs> ออกออกอัลบั้มแรกยังไม่ใช่จ๊อบนะฮะ
ยังไม่มี
ถ่ายปก
ใช่
ยังไม่มีมือกลอง
เรียบร้อยเป็นมือกลองจะเป็นมือกลองอีกคนนึงแต่ว่าด้วยเวลาและด้วยอะไรก็ตามมันไม่ลงตัวกันก็เลย
ครับ
อืม
เขาก็เราก็แยกย้ายกับเขาเขาก็ออกไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้จ๊อบมา
อ่า อืม อืมแล้วสรุปว่ามาอยู่ที่
อืม
Believe ได้ไง
ก็ Believe เนี่ย คือหลังจากที่ที่เราตัดสินใจกันที่จะ มาเป็นวงดนตรีที่เป็นอิสระแล้วก็มีความตั้งใจว่า
อืมก็ไปส่งที่นู่นที่นี่ไหม
ยังฮะก็คือความตั้งใจที่ว่าเราจะทำเพลงให้ครบสิบเพลง
อืม
เพื่อว่าถ้าครบสิบเพลงแล้วเราจะไปหาค่ายสักค่ายหนึ่งที่ชอบเพลงเรา
อ่า
อืม
จะไปขาย mastering กัน
อ่า
โอ้โหดูห้าวหาญมาก
อ๋อกะอัดกะอัดกะอัดเสร็จเลย
เออการ
เป็นการวางแผน
อัดเสร็จเลย
เสร็จเลยสิบเพลงเอาไม่เอา
แบบ
เอาไม่เอางั้นเลย
เอาไม่เอาผมไม่รอแล้ว
อ่าไม่ต้องมาเปลี่ยนของผมด้วย
ไม่ต้องไม่ต้องเออผมมีครบอย่างนี้แล้ว
ไม่เปลี่ยนไม่ฟัง เออ
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นนะครับ
อ่า
แล้ว
แล้วก็ ก็ทำไปก็ก็ทำอย่างนั้นจริงๆนะครับ
อ่า
ระหว่างทางก็อาจไปขายงานแฟตอะไรด้วยนะครับ
อ่า
แล้วเพลงก็ถูกเปิด
อ่า
ในคลื่นวิทยุก็คือเพลงวันดีๆนั่นแหละติดชาร์ตติดอะไรกันไปแล้วก็
อืม อืม
Believe ก็ได้ยินเพลง
อืม
อืม
ก็เรียกเราไปคุย
อืม
นี่
แล้วเราก็เอาเพลงที่เหลือทั้งหมดที่เราบอกสิบเพลงนั่นแหละ
อืม มาโบ๊ะ
ปึ๊บมาฟัง
เขาก็รับ
เซ็นสัญญากับพี่เลยไหม
ทันที
นี
อ่
อะไรเงี้ย
่
า
ครับ
แต่เพลงแต่เพลงที่ดังที่สุดนะฮะของเราที่ทำให้ทุกคนอาจจะได้ได้รู้จักกับ twenty-five Hours ก็คือเพลงยินดีที่ไม่รู้จักใช่ไหมฮะที่อยู่ในหนัง
ใช่ครับยินดีที่ไม่รู้จัก
อ่าแล้วเพลงนี้มันมันรู้สึกมันผมรู้สึกนะว่าเนื้อเพลงอ่ะมันมันเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของหนังมากเลยอันนี้มันมันเริ่มต้นอะไรมาก่อนเขาเขาบรีฟมาก่อนหรือว่าเราแต่งมากันอยู่แล้วหรือว่ายังไง
คือบีฟมาก่อนครับจริงๆมันเหมือนเป็นเพลงแบบ
เขาบรีฟมา
เป็นเพลงประกอบอ่ะเป็นเพลงประกอบหนังเลยครับ
อืม ใช่ไหมอ๋อไม่ไม่เข้าไป
ก็คือบีฟ เรื่องราวของหนัง
บีบเรื่องราว
จะย่อให้
ทุกอย่าง
อืม
ฟัง
ใช่ไหม
แล้วใครเป็นคนคิดใครเป็นคนฟังบีฟมาแล้วมาแต่งอะไรเงี้ยใคร
ก็ไปฟังด้วยกันนะฮะ
ฟังทุกคน
อ๋อเหรอ
แต่ว่า อ่าโฟทำทำนอง
ทำนอง
อืม
อืม
เลยขึ้นมา
แล้วใครแต่งเนื้อคะ
ปูครับ
แต่ง
อันนี้คือหน้าที่ปู่เลยคือประจำ
อืม โอ้ยก็
อ่าปู่จะปู่กับแหลมจะช่วยกันแต่ง
ช่วยกันแต่งอ๋อ
อืมก็ถือว่าเป็นเพลงที่แบบตรงเขาเรียกตรงกับบีฟอะมากอะตรงกับบีฟมากทั้งใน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 เรื่องนะฮะใช่
ซึ่งมันตอนนั้นมันก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายนะฮะคือในนาม
ใช่อ่าก็ทำได้ดีนะฮะ
วงของเราเองอ่ะก็ไม่เคยที่จะได้ได้ได้ทำเพลงประกอบอะไรแต่ว่าใน
อืม
part ส่วนตัวโฟก็เป็นโปรดิวเซอร์
อ่าอ๋อ
อ่าอยู่แล้วเลยนะครับทำศิลปินอย่างคามิกาเซ่หลายๆวงหรือว่าวง
ใช่ใช่ใช่
อืม
ดนตรี
อ้าวเหรอคามิคาเซ่เหรอ
อีกทรีทูวันเขาก็ทำนะฮะที่ดังๆอยู่ตอน
ดู แล้ว
ไม่เข้ากับหน้าตามันนะ
นี้ฮะ
เออ
เกาหลีเกาหลี
คือทำนองเขาจะเป็นทำนองที่ใส
เดี๋ยวไป sexy lady อะไรเนี่ยใช่ไหม
ไอ้นี่
อ่า
ก็คือโฟอีก
เออนั่นแหละมันจะมีความใสแบบอย่างเงี้ยแบบคามิกา
ใช่
มีความ
เซ่
ใช่
สุขนะทำนองแบบมีความสุข
มันจะมีอยู่เออปิ๊งปิ๊งอยู่อ๋อไม่น่ามาอย่างนี้นี่เอง
ถ้าเป็นเพลงสว่างสว่างก็โฟทั้งนั้นนะฮะเพลง
อ๋อ ฮะ
อะไรนะ ยินดีที่ไม่รู้จัก
ยินดีที่ไม่รู้จัก
วันดีๆ
คนข้าง
Lady อย่างเงี้ยเพลงเหมือนล่าสุด
ๆอืม
อย่างผมก็ทำได้เพียงเที่ยงคืนสิบห้านาที
ดักดัก
ดัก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 
ถามถามจังเราพูดถึงแนวดนตรีดีกว่า เพราะ twenty-five Hours นี่ค่อนข้างแตกแตกต่างเลยนะ เป็นจุดเด่นเลย แนวดนตรีที่มาเป็นถึงทุกวันนี้นี่คือแรงบันดาลใจมาจากอะไรหรือเราชอบเพลงแนวไหน
จริง ๆ ตอนแรก twenty-five ไม่ใช่แนวนี้เลย
ตอนแรกเป็นแนวไหน
โอ้ยตอนแรกเละเทะเลยเป็นอิเล็กทรอนิกส์ผสม
อ๋อเหรอ
อะไรไม่รู้อะ
คือมันก็มีเหมือนกับมันก็ค่อนข้างจะมีแกนมีจุดยืนอยู่แหละว่าเราก็เลือกที่จะแบบ คือตอนนั้นที่คุยกันเริ่มต้นนะฮะ
อืม
ก็เอ้ยเราอยากได้ยินเสียงอะไรในเพลงของเรา เราไม่รู้หรอกเป็นแนวอะไรนะ แต่สุดท้ายก็เริ่มกลับมาสู่สิ่งที่เป็นที่เราถนัดถนัดในที่นี้คือเล่นได้ดี
อืม
คือโฟก็เล่นกีตาร์ไฟฟ้าได้ดีนะ
อืม
แต่ว่าเอ่อมันไม่แตกต่าง
อืม
แต่เวลาทุกครั้งที่เขาจับกีตาร์โปร่งทุกครั้งที่เขาเล่นมันจะ unique อะ
อืม
มันจะคือเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเลือกที่จะดนตรีเราก็ชัดเจนเรื่องของกีตาร์โปร่งแล้วก็มานั่งคิดกันว่าแล้วเราทำอะไรได้อีก
อืม
เสียงประสาน
อืม
ทุกคนเรียนดนตรีมา
อ่า
อ๋อ
เรียบเรียงเสียงประสาน ก็นึกไปถึงพวกดนตรีในยุคแบบ หกสิบ เจ็ดสิบ
อ่า
ค่อนข้างจะเป็นเรียกว่า alternative แหละเนาะ
อ่าใช่
แล้วก็มันมีความเป็นแบบวินเทจด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เลือกที่จะมาใส่มาผสมกัน แล้วก็เรียบเรียงในแบบของเรา
แล้วเพลงล่าสุดที่ออกมาคือเพลงอะไรครับ
ล่าสุดเนี่ยเอ่อถ้าเป็นซิงเกิลในอัลบั้มก็คือเพลงเหมือน ชื่อเพลงว่าเหมือนครับ ก็จะใสๆเมโลดี้แบบโฟอะไรเงี้ยครับจะร้องแบบกูก็จะเป็นส่วนผสมนี้ ก็จะสว่างสว่างแต่ก็จะแอบมีอ่าเพลงที่สอดแทรกมานะครับ เป็นเพลงประกอบอ่าโฆษณาตัวหนึ่งที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ ชื่อเพลงว่าว้าว คือว้าวนี่จะแสบมากจะเห็นความเป็นแบบว่า
สนุกสนุกชอบชอบชอบ
heavy ผสมมีเร็กเก้ด้วย
มัน มัน
แล้วก็มีความเป็นควีนมีอูคูเลเล่เข้ามา
ใช่ใช่
อะไรอย่าง
มีความเป็นควีนอีกด้วยเอาเรื่องการแต่งตัวบ้างดีกว่าวงนี้ก็ถือว่าเป็นวงที่แต่งตัวจัดกันน่าดูเหมือนกันใครเป็นคนออกแบบ
นั้น
โอ้ยพ่อรู้จัก
ใคร
ชื่อพีท
ก็คือพีทเนี่ยเหมือนเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเทรนเนอร์เราเลยฮะ
อ่า
ในการแต่งตัวคือแรกๆ ถ้าย้อนกลับไปดูห่วยแตกมากอะไรเงี้ยฮะก็มีคนที่เก่งๆ ในเรื่องการแต่งตัวแนะนำเราแล้วก็มีคนเก่งที่ตัดผมให้เราด้วย
อืม
อ่าอันนี้อันนี้เป็นเป็นโปสเตอร์
คอนเซ็ปต์คืออะไร
คอนเสิร์ตนะครับเป็นโปสเตอร์คอนเสิร์ตก็คือ
เออ
คอนเสิร์ตมันก็มาจาก Color in Life
อ๋อ
สี
รู้สึกว่ามันก็คือสีสันในการแสดงสดหรือไลฟ์ในในความหมายที่มันอ่าอีกอีกอันหนึ่งอะฮะพ้องเสียงก็ไลฟ์ที่แปลว่าชีวิต
อ๋อ
มันก็รู้สึกว่าสีสันที่มันเกิดขึ้นมันก็มันอยู่ข้างในวิญญาณมันอยู่ไปถึงเนื้อหนังของเราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เพลงทุกเพลงมันก็มีสีมีรสชาติในแบบของมันเอง
พูดถึงการติดตามต่อไปถ้าเกิดใครอยากจะเป็นแฟนคลับของ ยี่สิบห้า Hours ต่อไปคนใหม่ๆเข้ามาจะดู
เดี๋ยวจะโหลดเพลงจะอะไรยังไง
ก็มีมีโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกอย่างที่ทุกคนเล่นนะครับ มี Facebook ก็เอ่อ
อ่า
Facebook Fanpage นะครับ ก็คือดับเบิลยู
อ่า
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทเวนตี้ไฟว์ อาวเวอร์แบนด์ นะฮะ แล้วก็ Twitter ก็ ทเวนตี้ไฟว์ hour band เหมือนกัน
อ่า
Instagram ก็ ทเวนตี้ไฟว์ hour band นะฮะ
อ่า
แล้วก็ถ้าใครเล่น ไลน์ อันนี้เราก็จะ special หน่อยเพราะว่า จะมีไม่กี่วงในประเทศไทย ซึ่งซึ่งทางญี่ปุ่นเนี่ยเลือกให้ให้ให้เป็น Official
อืม
ในยุคแรกๆที่เขาเปิด Official ในเมืองไทยนะครับ ก็จะมีวงเราเป็นหนึ่งในนั้น ดาวน์โหลดเพลงนะฮะ ก็ดอกจันสองสี่แปดแปดแปดสองห้าหรือว่าเอ่อล่าสุดก็ก็ใน iTunes Store
ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราไปไปเจอกับเขาบนเวทีคอนเสิร์ต
เย้ ใช่
ไปไปเจอกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชื่อมาผมมีปุ่ม refresh เป็นของตัวเอง แค่คุณเชื่อว่ามี กดแล้วเปลี่ยนตัวเองสมัย Refresh. กดปุ่ม refresh ทุกวัน สิ่งดีๆ เริ่มใหม่ได้เสมอ เครื่องดื่ม M Store